เนชั่นสุดสัปดาห์วิเคราะห์ประเด็นร้อนวันนี้นะครับ เปิดประเด็นเรื่องคุณทักษิณจะกลับบ้าน หลังจากที่นักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานอ้างรายงานข่าวจากสื่อประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาว่าคุณทักษิณอยากจะกลับบ้านหลังจากที่น้องสาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้บริหารประเทศมา เจ็ดเดือนมีเห็นถึงความปรองดองเกิดขึ้น จึงคาดว่าจะกลับบ้านในปีนี้นะครับ ซึ่งประเด็นนี้คุณเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็พูดเหมือนกันว่าถ้าคุณทักษิณกลับบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องความผิดหรืออะไรต่างๆ ซึ่งคุณเฉลิมก็พูดชัดในวันนี้ว่าถ้าคุณทักษิณจะกลับบ้านโดยนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาลงที่เชียงใหม่ก็จะให้ผู้ว่าไปรับเลยนะครับ พูดในงานเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับที่เชียงใหม่ รองนายกอีกท่านหนึ่งคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดเช่นเดียวกันว่าคุณทักษิณก็เป็นคนไทยก็คิดถึงบ้านอยากจะกลับบ้านก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาตอบโต้คุณเฉลิมว่าถ้ากลับบ้านโดยไม่มีความผิดเนี่ยบ้านเมืองจะวุ่นวายนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเหมือนอีกครั้งหนึ่งที่คุณทักษิณเปรยออกมาว่าอยากจะกลับบ้านซึ่งก็หลายครั้งนะครับ เราจะมองประเด็นนี้กับคุณไพศาลสังโวลีบรรณาธิการข่าวเนชั่นสุดสัปดาห์ว่ามองประเด็นนี้ยังไง
คือผมคิดว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นการโยนหินถามทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ก็ก็โยนมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ทีนี้การโยนหินถามทางในในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันอยู่บนพื้นฐานที่มีอะไรมากกว่าทุกทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม
นะครับเช่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยสามารถบริหารงานแล้วก็สามารถที่จะสัมพันธ์กับส่วนโครงสร้างที่เคยมีปัญหามาก่อนเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะ
ครับ อืมเห็นถึงสัมพันธภาพกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ไม่ว่าจะเป็น ใช่นะครับกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กับกองทัพนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับรวมถึงนะครับทางด้านการเมืองก็กำลังเข้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
นะครับตามข้อเรียกร้องตามเสียงเรียกร้องของมวลชนคนเสื้อแดงซึ่งเป็นมวลชนที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณมาตลอด
ครับ
นะครับ รวมทั้งกระแสคัดค้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย ถึงวันนี้นี่วัดกระแสดูแล้วเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะอ่อนล้าพอสมควร
อืม
นะครับ
อืม
ที่ยังแข็งแรงอยู่ก็คือเครือข่ายของพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้พันตำรวจโททักษิณก็อาจจะโยนหินถามทาง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การกำหนดเกมต่อไปว่า จะนำไปสู่การปลดล็อกคดีต่างๆเนี่ย ให้กับบ้านได้เนี่ยอย่างไรนะครับ
แล้วความผิดติดตัวที่คุณทักษิณมีเนี่ยจะกลับบ้านมาในลักษณะแบบไหนยังไงยังยังยังมองกันไม่ออก
คือ ครับผมเข้าใจว่าคุณทักษิณคงไม่กลับมาในขณะที่คดียังอยู่โทษยังอยู่
อืม
นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแน่นอน จะถูก ฝ่ายที่คัดค้านหรือประชาชนพลังเงียบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เห็นด้วยในการที่จะเข้ามาอย่างมีอภิสิทธิ์เข้ามาอย่างที่ ยังมีคดีอยู่เนี่ยนะเพราะว่าหลายหลายคนที่มีคดีติดตัวที่หนีออกนอกประเทศเนี่ย
ครับ
ก็ยังอยู่ยังยังไม่ได้กลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการกลับน่าจะกลับมาหลังจากที่
อืม
มีการปลดล็อกคดีต่างๆแล้วนะครับ ซึ่ง ด้วยวิธีไหนอะไรอย่างไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่แน่ ยังไม่ชัดเจนว่าจะ จะจะทำยังไงนะครับ
คือชัดๆคือ คุณทักษิณโยนหินถามทางชุดนี้เนี่ยดูกระแสแล้วน่าจะ ดี
ผมว่าจะนำไปสู่การกำหนดเกมต่อไป
อืม
ว่า เอ่อ เกมต่อไปหลังจากที่กระแส ต่างๆในประเทศวัดดูแล้วเนี่ยเสียงคัดค้านเสียงต่อต้านอะไรต่างๆนะครับ
อืมอืม
ความนิยมชมชอบอะไรต่างๆมันสามารถลบล้าง มันสามารถที่จะ ทำลายกำแพงไอ้ที่เคยเป็น กำแพงกั้นนะครับ
ครับ
กำแพงที่จะไม่ให้กลับประเทศหรือว่า คัดค้านมาตลอดเนี่ยลงได้ยังไง ไอ้ตรงนั้นก็คือ ผลงานของรัฐบาลก็มีส่วนนะครับซึ่งตรงเนี้ยพลตำรวจพันตำรวจโททักษิณก็ ก็วิเคราะห์ตลอดนะครับ
ครับ นี่คือความเห็นจากเนชั่นสุดสัปดาห์